ก็ไถเองเลยนะครับ ถึงหน้างานแล้วครับผมนี่เป็นสวนไร่ สวนแตงนะครับสวนแตงนี่ครับ ครับทำการเกษตรเกี่ยวกับสวนแตงนะครับหรือจะเป็นไร่ข้าวโพดนะครับลูกค้าก็สามารถใช้คาดตัวนี้ได้เลยนะครับ คาดตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดจากอู่ช่างเอ็มนะครับ โอ้ยแตงนี่สุดยอดเลย ครับดู ดูลูกแตงสิครับ โอ้โห โอ้ยคุณแม่เจ้าของรถ ครับ นี่เป็นแนวไถรอบแรกครับ ฝั่งนี้ก็จะดูชัดเจนหน่อยนะครับย้อนแสง ย้อนแสงไหมครับนี่ครับ คุณพ่อกำลังไปกลับรถมานะครับเดี๋ยวจะดูคลิปยาวๆครับผม พ่อไถมาแล้วครับ มองไม่เห็น <laughs> นี่ครับ ไถมาแล้วนี่ เป็นไงครับ สวยไหม อ่านี่ครับ นี่ครับ ไถมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่แปลงสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่ที่ไถแบบวางคาดมาครับนี่ สวยไหมครับผม เดี๋ยวคุณพ่อก็จะทำการปลูกต่อนะครับ ตอนนี้คุณพ่อก็ไม่มีในส่วนของโรตารี่ตีดินนะครับก็จะเอาตัวนี้มาใช้นะครับ ใช้พรวนดินแบบนี้แทนนะครับ โรตารี่ตีดินก็ตัวหนึ่งถ้าเป็น แอล ห้าสิบ ก็ น่าจะครึ่งแสนนะครับ พอไถมาแล้วครับ ตำแหน่งตรงกลางร่องก็จะสูงครับ คราวนี้จะโดนคาดเกี่ยระดับแล้วครับ เนี่ยจะโดนคาดเกี่ยระดับแล้วครับ นี่ครับ ก็จะเป็นแปลงที่ เรียบเท่ากันเลยเห็นไหมครับ นี่องศาของรถ วิ่งตรงนะครับ การใช้งานนะครับไม่ว่าจะเป็นผานรุ่นไหนนะครับเราก็ต้องขึ้นงานตามตัวโครงผานให้กับลูกค้านะครับเวลาใช้งานมันถึงจะไม่ดันรถนะครับเวลาตั้งผานก็จะง่ายครับ ประมาณนี้ครับผม ดูฝั่งนี้ก็ได้ครับสวยไหมครับผม อ่า ประมาณนี้ครับอู่ช่างเอ็มครับอยู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับจังหวัดมหาสารคามสนใจโทรสอบถาม ศูนย์ แปด แปด เจ็ด สี่ เจ็ด แปด หนึ่ง สาม หก ขอบคุณครับ